ทำแชมพูมะกรูดใช้เอง สูตรประหยัดทำง่ายๆ ช่วยผมดกดำเงางาม ชะลอการเกิดงอก ส่วนผสมสองอย่างอยู่ต่างแดนที่ไหนก็ทำได้ ทำแชมพูมะกรูดใช้เองไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆอยู่ต่างแดนก็ทำใช้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เค เค ดี กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ นี่คือแชมพูมะกรูดที่กิกกี้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบมีฟองด้วยค่ะ เราไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กิกกี้ก็จะนำมะกรูดนะคะ ไปย่างไปจี่ไปเผาไฟให้สุกนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็เตรียมน้ำเปล่าและก็แชมพูที่เรามีเลยค่ะทุกคน วันนี้กิกกี้ใช้เท็ดเบเกอร์นะคะ ที่หาซื้อได้ที่นี่ค่ะ มันเป็นทั้งแชมพูใช้ได้ทั้งสระผมแล้วก็อาบน้ำเลยค่ะ พอดีกิกกี้คิดว่าเอออยากได้แชมพูแบบไทยๆ ก็เลยนำมะกรูดมาทำในวันนี้ เริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน เอามะกรูดที่ย่างเผาจี่ไฟจนสุกแล้วนะคะ มาบีบลงในน้ำกิกกี้ใช้ประมาณเกือบหนึ่งแก้วนะคะทุกคน น้ำนี่กิกกี้กะเอาเลยนะคะ ทุกคนจะใช้น้อยใช้มากได้หมดเลยนะคะ ที่นี่คือเป็นสูตรแบบกะเอาเราไม่ทำเยอะเราทำทีละน้อยๆทำบ่อยๆนะคะ ทุกคนมันจะได้สดใหม่เสมอค่ะ เสร็จแล้วกิกกี้ก็จะเอาผิวมะกรูดนะคะ ทั้งลูกเลยค่ะ หั่นใส่ลงไปในน้ำนั่นด้วยนะคะ มะกรูดนะคะก็จะช่วยทำความสะอาดเส้นผมนะคะ ทำให้เส้นผมเราแข็งแรง ดกดำเงางาม นุ่มลื่นนะคะ สามารถใช้แทนแชมพูได้เลย แต่กิกกี้ก็จะผสมแชมพูลงไปนะคะ เพราะว่าติดการมีฟองค่ะ ถ้าอยากใช้แบบไม่มีฟองกิกกี้ได้แชร์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆลองไปดูนะคะ เสร็จแล้วกิกกี้ก็จะใส่ในเครื่องปั่นนะคะ ปั่นไปเลยให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน นี่เมื่อปั่นละเอียดแล้วกิกกี้แนะนำว่าต้องมากรองนะคะ ถ้ามีคลิปไหนบอกว่ามันละเอียดแล้วไม่ต้องกรองก็ได้ แนะนำต้องกรองนะคะ กิกกี้ใช้แบบไม่กรองแล้วคืออ่า ใยมันหรืออะไรนะคะเกล็ดเกล็ดของมันนะคะ จะติดที่ผมเราล้างออกยากมากๆค่ะ อย่าหาทำนะคะ เสร็จแล้วก็มากรองเอาแต่น้ำนะคะ บีบออกให้หมดนะคะ ส่วนกากใยที่เหลือกิกกี้ก็จะเก็บไว้ไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนค่ะ อาจจะไปทำสครับผิวนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้น้ำออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนมาถึงขั้นตอนเติมแชมพูลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ กิกกี้ใช้ของ Ted Baker นะคะ อันนี้ก็จะกลิ่นออก บูดบูดไม้ไม้นิดนึงนะคะทุกคน กลิ่นของ Ted Baker กลิ่นนี้นะคะ กลิ่นจะหอมละมุนมากเลยค่ะ ออกเขาบอกมีส่วนผสมของจัสมินด้วยนะคะทุกคนก็คือมะลินะคะ แล้วก็มี ไลม์นะคะ หรือกลิ่นมะนาวอ่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นมะลิลาผสมโอ้ยอะไรก็ไม่รู้รวมกันรู้แต่ว่าหอมมาก แล้วก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะทุกคนผสมเข้าไปในน้ำมะกรูดของเรานี่แบบว่าดูไม่ออกเลยค่ะว่ามีแชมพูข้างในมันดีมากๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ครั้งนี้กิกกี้ใช้น้ำเยอะเกินไปครั้งต่อไปกิกกี้จะลดปริมาณน้ำลงค่ะ เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะคะ และกิกกี้ก็จะเติมแชมพูอีกตัวหนึ่งเข้าไปนั่นก็คือแชมพูอาร์แกนนะคะ หรือน้ำมันอาร์แกนค่ะ แชมพูตัวนี้นะคะ ผสมน้ำมันอาร์แกน ซึ่งน้ำมันอาร์แกนก็จะช่วยให้ผมเราชุ่มชื่น กักความชุ่มชื้นให้กับผมเรานั่นเองค่ะ กิกกี้ก็เลยจะเติมลงไปอีกนิดนึง เพื่อนๆมีแชมพูอะไรก็เติมลงไปได้เลยนะคะ อยากบอกว่า
หอมมากๆ
หอมมากๆเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆมีอะไรแชมพูอะไรใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบกิกกี้ เพราะว่าผมของคนเราบางทีก็ใช้แชมพูต่างกันนั่นเองค่ะทุกคน ขึ้นอยู่ที่ลักษณะเส้นผมและผิวหนังศีรษะของเราด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราได้แชมพูที่ผสมมิกซ์เรียบร้อยแล้วก็นำขวดมาเก็บใส่ไว้แบบนี้นะคะ กิกกี้จะบรรจุไว้ในขวดแก้วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปใส่ในตู้เย็นนะคะ เก็บได้นาน สี่ อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ กิกกี้จะทำบ่อยๆ จะไม่ทำเยอะนะคะ ก็จะทำเน้นทำบ่อยๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เค เค ดี กักี้เดฟ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ที่ติดตามรับชม